ROG Phone เจ็ด อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้กะว่าจะเอามาเลยทุกคน แต่หลังจากที่เล่นนะคะตัว Redmagic แปด Pro เข้าไป อยากได้ Gaming Phone ขึ้นมาซะงั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเอามาแกะกล่องให้ดูกันก่อนไม่แน่ใจว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆนะคะ มันมีความคล้ายกับตัว ROG Phone หก มากๆเลยนะ ที่อุ้มเคยรีวิวกันไปค่ะ สีนี้คือสีอะไรลองเดากันเข้ามา ตอนนี้ขออนุญาตแกะก่อนนะโอเค งั้นเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูกันเลยนะคะว่าตัวจริงของมันเนี่ยจะสู้ตัว Red Magic ในใจอุ้มได้หรือเปล่านะ ถ้าสู้ไม่ได้อุ้มจะไปถอย Transformer มาแล้วนะ กับตัว Red Magic แปด Pro Plus นะคะ อยากได้มากโอ้ตัวก็ยังหนาอยู่นะ ตัวยังหนาอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ในกล่องนิดนึงว่าในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง มีอุปกรณ์มาให้ครบถ้วนนะคะ มีตัวอะแดปเตอร์มาให้นะ แล้วก็มีเป็นสายชาร์จนะคะ มาให้อยู่นะคะ อันนี้แล้วก็มันจะต้องมีอันนี้อีกสิฟืบโอเค อันนี้นะคะจะเป็นที่จิ้มซิมเนี่ยสไตล์นะของทาง ROG เขาเนาะ แล้วก็ต้องมีเคสมาให้ค่ะ เคสตัวนี้จะเป็นเคส hard case นะคะ สีดำมาให้แบบนี้ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่า อ่ะ มาดูพร้อมๆกันทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละ นี่คือสีดำแน่นอนนะคะ มาแกะเลยฟืบไป โอ้อ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ออกให้ดูด้วยฟืบโอเค มาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จริงๆเนี่ยมันมีความหล่อสไตล์ที่เป็น ROG นะ แต่ว่าอาจจะรู้สึกหนาไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันยังมีความโค้งมนอยู่เนาะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมี สอง รุ่นนะคะ ก็คือตัวที่เป็น ROG Phone เจ็ด แบบนี้ กับอีกรุ่นนะคะที่เป็นตัว Ultimate นะ ตัวนั้นก็จะมีความโหดกว่า มีซับวูเฟอร์อะไรแบบนี้มาให้นะคะ เดี๋ยวอุ้มขอเซตแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าจอกันอ๋อ เปิดมาก็เล่นเกมให้ดูกันเลยนะคะ ให้ดูจอกันก่อนละกันว่าเป็นไงบ้าง จริงๆจอเนี่ยมันเป็นจอตัวเดียวนะคะ กับตัว ROG Phone หก นะ ก็จะมาขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะคะ จอแสดงผลได้ หนึ่งพัน ล้านสีเป็นหน้าจอ AMOLED Display นะคะ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์เนาะ ความเจ๋งของตัวนี้คืออะไร อุ้มรู้สึกว่าเขาทำด้านหลังออกมาได้ดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ดูการวางกล้อง การวางกล้องยังเหมือนเดิมนะ แต่เขาจะทำพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้เป็นเหมือน transparent คล้ายๆกับส่องดูข้างในได้อะไรแบบนั้นนะ แล้วก็มีโลโก้ของ ROG อยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวอุ้มจะบีบตรงนี้นะคะ เข้าสู่ X Mode นิดนึง กดฟึบค้างไว้นะคะ อันนี้จะเปลี่ยนเป็น X Mode แล้ว Wallpaper จะเปลี่ยน และมันจะมีไฟนะคะขึ้นมานะ อยู่ตรงโลโก้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีแถบไฟตรงนี้ มันสามารถตั้งค่าได้ค่อนข้างหลายอย่างเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ย ก็จะเท่ๆแบบนี้ หลายๆคนเนี่ยจะชื่นชอบเลยใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้เล่นมาแป๊บหนึ่งค้นพบว่าค่อนข้างร้อนเลยนะ เนี่ย เมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยนะคะ ก็ค่อนข้างมีความร้อนแล้ว แล้วก็จะมีพอร์ตตรงนี้นะคะ กับตัว pin นะมาให้เอาไว้ต่อนะ ตัวพัดลมนะคะ สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี นะคะ อีกพอร์ตหนึ่งมีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ตรงนี้นะ และความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ของตัวนี้ก็คือการเปลี่ยนชิปนะ จากชิปตัวเดิมนะคะ จะกลายมาเป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะคะ ก็เป็นตัวท็อปสุดณนาทีนี้นะสำหรับใครที่ต้องการใช้งานนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกทุกคนเลยก็คือว่าหน้าจอตัวนี้มันจะเป็นหน้าจอที่ อ๋อไม่ได้สุดขอบนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะว่าเอ้ยขอบมันจะอยู่ประมาณเนี่ยเห็นไหม มันจะอยู่แค่ตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้นะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะอยู่บริเวณตรงด้านล่างตรงนี้ มันจะมีพื้นที่นะคะ สีดำบนล่าง หลายคนก็บอกว่าดี เพราะเวลาที่เราจับเล่นเกมนะคะ ตรงอุ้งมือเราไม่ไปโดนเนาะ แล้วตรงนี้มันจะมีเป็นตัว trigger นะคะ trigger จะอยู่สองฝั่งตรงนี้กับตรงนี้เลยนะ กดได้ง่ายดีนะคะ สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้อย่างหนึ่งว่าตัวนี้ดีขึ้นมากก็คือคุณภาพเสียง เสียงของ ROG Phone เนี่ยค่อนข้างจะกระหึ่มอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้มีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วพอเราเข้าใช้งาน X Mode นะคะ เหมือนที่คุณเข้าให้ดูเมื่อสักครู่นี้ เสียงดีมากนะคะ ไม่ใช่แค่เสียงดีอย่างเดียว มอเตอร์สั่นมันดีจริงๆนะ มอเตอร์สั่นเนี่ยสั่นแบบรู้สึกเลยว่าเออตัวเนี้ยเป็นเรื่องที่เก่งกว่าฝั่งนะคะ Red Magic อยู่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วเสียงมันเป็นเสียงที่มีพลังนะคะ ไม่รู้สึกแบนเหมือนฝั่ง Red Magic เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันค่ะ เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนาะ แล้วก็มีเลนส์ ultra wide สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ มีเลนส์ macro เนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้าเนี่ยจะเป็น สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ อยู่บริเวณตรงนี้นะ แบตเตอรี่เป็นไงบ้าง แบตเตอรี่เนี่ยให้มา หกพัน มิลลิแอมป์นะคะ ชาร์จเนี่ยชาร์จแบบปกตินะ ชาร์จเร็วจะอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะคะ แล้วก็สามารถจะ reverse charge นะได้ที่ สิบ วัตต์อีกด้วย เดี๋ยวถือในมือให้ดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวมันไม่รู้สึกใหญ่นะ ถึงหน้าจอจะใหญ่นะคะ ด้วยความที่ด้านหลังเนี่ยเขาทำเป็น ทรี ดี Curve เลยรู้สึกว่าจับถนัดมือมากยิ่งขึ้น แต่ถามว่าอุ้มชอบนะดีไซน์หรือว่าหน้าตาแล้วก็หน้าจอของตัวไหนมากกว่า ก็ต้องบอกว่าคงปลื้มของตัว Redmagic แปด Pro นะ ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดูเหลี่ยมแล้วก็หน้าจอเนี่ยตรงนะคะ ถูกใจอุ้มมากกว่านั่นเองอ่ะฝากไว้เท่านี้ละกัน หวังว่าในไทยจะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะสำหรับตัวนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ